โอ้เขามีให้อัดไอ้นี่ใช่ไหมคะ ที่ให้บอกที่ทยอยปล่อย มาแล้ว2วันก็คือที่ให้บอกชอบใช่ไหม หนูอะอัดไว้หลายแบบมากเลยทุกคน อัดไว้แบบ หลายอย่างอะ นั่นแหละแต่ว่าก็เลือกแบบธรรมดาไป เดี๋ยวไว้จะลง อันที่อันอื่นให้ดูทีหลัง <laughs> อาจจะลงในแอปให้ดูเพราะว่าอัดไว้ประมาณอีกสองแบบมั้ง เขินนะแบบเขินนะแบบตั้งกล้องอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อัดแบบ บอกชอบอะเขินอะแบบเอ้ยอะไรนะแบบเล่นคนเดียวดูเล่นคนเดียวแบบ ชอบชอบ <laughs> ใช่ spoil หน่อยง่ายถ้าของหนูอะถ้า spoil ใช่ไหมคะไม่เหลืออะไรเลย <laughs> เพราะว่า เป็นอะไรที่ basic แล้วก็ง่ายมากๆเลยแต่ว่าของแบบนี้ไม่อยู่ที่คำพูดมันอยู่ที่ คนใช่ไหมคะคำพูดมันอาจธรรมดาแต่ว่าคนอะ มันดีต่อใจนะเว้ย แถมาแถ แกล้งบอกชอบแฟนคลับหน่อยค่ะ ชอบ ชอบนะเว้ย ชอบอ่ะ ก็ชอบอ่ะ <laughs> ชอบ ชอบนะจ๊ะเธอจ๋า ได้รอดูเดี๋ยวก็ปล่อยออกมาน่าจะปล่อยทุกวันหรือเปล่าคะเพราะว่าเขาปล่อยติดกันมา2วันแล้ว เดี๋ยวก็ได้เห็นแหละแต่หนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะออกมาตอนไหน ไม่รู้ว่าเรียง ยังไงอาจจะสุ่มออกมาปะ อาจจะแบบปล่อยด้วย center จึ๊บๆแล้วก็ไล่มานี่ก็ไม่แน่ใจ โคตรนักเลงอ่ะ ชอบหรือหาเรื่องอ้าวจริงๆเลยนะแบบสถานการณ์จริงเลยนะทุกคน ถ้าเราจะบอกชอบคนคนหนึ่งจริงๆอะถ้าเป็นหนูอะ หนูอะก็ลองคิดนะว่าแบบถ้าหนูชอบคนหนึ่งแล้วหนูจะบอกอะ หนูไม่กล้าอยู่ดีว่ะหนูเป็นคนไม่กล้าบอกชอบ แบบจะสมมุตินะไปสารภาพรักอย่างเงี้ย ไม่ได้อะไม่กล้าเลยอะคิดว่าจะไม่มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นไม่ใช่ว่าแบบมั่นหรืออะไรแต่แค่ไม่กล้าเองอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าไม่รู้ว่าจะต้องใช้คำยังไงหรือว่าต้องใช้น้ำเสียงยังไงเลยอะคือถ้าแบบไปพูดแบบต่อหน้าเลยแบบ เธอ เราชอบเธอนะไม่ได้ปะวะ <laughs> หรือว่าเฮ้ยชอบอะก็ ไม่ได้อะ ชอบใครก่อนไม่ชอบทุกคนเลยค่ะ ชอบเธอแหละ ไม่หมายถึงว่าถ้าแบบเป็นแบบสถานการณ์แบบถ้าต้องไปบอกชอบใครสักคนเนี่ยไม่ได้ยังไม่ได้ชอบใครอะ แต่ว่ามันคงไม่ได้อะเป็นคนแบบ กลัวด้วยกลัวแบบ กลัวแบบถูกปฏิเสธหรือกลัวเขาไม่ชอบเราแล้วเขาจะทำหน้าไม่ถูกเลยอะ ไม่ได้ ก็พูดได้นี่ครับไม่ได้ครับหมายถึงว่าเนี้ยพูดได้แบบ แต่ว่าถ้าจริงๆอะไม่รู้ก็ไม่เคยลองเหมือนกันแต่ว่า เขินนะเว้ย